ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้ว มหาวิหาร Notre Dame de Paris เกิดเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ไม่เพียงแค่เป็นสัญลักษณ์ของสถาปัตยกรรมอันยิ่งใหญ่ของโลกเท่านั้น แต่ยังมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาวงการดนตรีคลาสสิกในช่วงยุคกลาง ในศตวรรษที่ สิบสี่ ฝรั่งเศสถือเป็นศูนย์กลางที่สำคัญในหลาย ๆ ด้านเลยนะครับ โดยหนึ่งเหตุผลที่สำคัญคือความขัดแย้งทางการเมืองภายในศาสนาจักร ซึ่งนำไปสู่การที่โป๊ปเคลมองที่ ห้า ตัดสินใจย้ายสำนักจากกรุงโรมไปยังเมืองอาวิยงในราชอาณาจักรฝรั่งเศส เหตุการณ์นี้ทำให้มหาวิหาร Notre Dame แห่งปารีสเนี่ยได้รับอานิสงส์อย่างมาก และมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาดนตรีคลาสสิก โดยเฉพาะดนตรีที่เราเรียกว่าโพลีโฟนีหรือดนตรีหลายแนวเสียง ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสอง ครับบทเพลงสวดเริ่มเปลี่ยนแปลงจากที่มีเพียงแค่แนวเสียงเดียวแบบเรียบง่ายเนี่ยคล้ายๆกับบทสวดอย่างอรหังสัมมาที่พระทุกรูปสวดตรงคีย์กันทั้งหมดไปสู่การเพิ่มแนวเสียงหลายชั้น มีหลากหลายแนวเสียงมากยิ่งขึ้น ผ่านการพัฒนาดนตรีในรูปแบบที่เราเรียกว่าออร์กานุมนะครับกระบวนการนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างมิติใหม่ให้กับดนตรี และยังเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาดนตรีหลายแนวเสียงที่มีความซับซ้อนในยุคต่อๆมานะครับและที่นี่เองก็เป็นจุดเริ่มต้นของแนวคิด Musica Mensurabilis ซึ่งเกี่ยวข้องกับการกำหนดจังหวะและการแบ่งสัดส่วนของตัวโน้ตนะครับจากเดิมที่พระนักบวชมักจะร้องเพลงสวดตาม feeling และความเคยชินก็ได้มีการพัฒนาในเรื่องของการบันทึกความสั้นยาวของตัวโน้ตแบ่งจังหวะดนตรีให้มีความเป็นระเบียบและซับซ้อนมากยิ่งขึ้น สิ่งที่คล้ายๆกับ Time Signature เองนะครับก็ได้พัฒนาขึ้นในยุคนี้เหมือนกันนะครับส่วน Common Time เองและ สี่ cut เองก็ถือได้ว่าเป็นมรดกตกทอดมาจาก Notre Dame de Paris ครับนอกจากนี้เราจะเห็นได้ว่ามีชื่อของนักแต่งเพลงหลายๆท่านเลยนะครับอย่างเช่นเลโอแนงเปโรแตงฟิลิปเดวิดรีหรือว่ากิโยมเดมาโชที่ผลงานของเขายังคงได้รับการอนุรักษ์และเผยแพร่จนมาถึงปัจจุบันนี้ทำให้เราสามารถเห็นโครงสร้างฟอร์มของบทเพลงเหล่านั้นได้อย่างชัดเจนอย่างมาโชเองก็ได้เขียนเพลงร้องประกอบการเต้นรำที่มีรูปแบบฟอร์มชัดเจนที่มีชื่อว่ารองโด ซึ่งแปลว่าวนนะครับโดยไอเดียการวนในรองโดก็คล้ายๆกับรอนโดที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบันนี้ ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบสี่ โป๊ปได้ย้ายสำนักจากอวิยงกลับไปยังกรุงโรมนะครับส่งผลให้ศูนย์กลางความสนใจทางวัฒนธรรมกลับมาอยู่ที่อิตาลีอีกครั้ง อิตาลีเองก็ได้รับอิทธิพลจากดนตรีฝรั่งเศสและนำมาพัฒนาจนเกิดเป็นรูปแบบเฉพาะตัวที่โดดเด่นนะครับและที่น่าสนใจคือเหตุการณ์นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของจุดเริ่มต้นของยุคเรเนซองส์ซึ่งมีความสำคัญต่อพัฒนาการทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมของยุโรปอย่างมาก ด้วยความสำคัญของ Notre Dame de Paris ซึ่งเป็นแหล่งที่มาของการพัฒนาดนตรีคลาสสิกในอดีต ในพิธีเปิด Notre Dame de Paris ในวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับจึงมีนักดนตรีระดับแนวหน้าของโลกมาร่วมแสดงความยินดีในการฟื้นคืนชีพของเสียงออร์แกนที่เคยเปิดตัวครั้งแรกโดยซีซ่าแฟรงค์และแสงซองเมื่อปี หนึ่งแปดหกแปด นะครับทุกๆคนสามารถชมพิธีเปิดของ Notre Dame de Paris ได้ใน YouTube มีการแสดงสุดยอดจากนักดนตรีระดับโลก เราจะได้พบกับนักดนตรีชื่อดังหลายท่านเลยอย่างเช่นโยโยมาพี่น้องคาปูซองแดเนียลโลซาโควิชนักเปียโนระดับเซเลบที่กำลังจะมาแสดง recital ที่ไทยหลังหลางกุสตาโวดูดาเมลและนักดนตรีท่านอื่นๆ อีกมากมายรวมถึง Radio France Philharmonic Orchestra ที่มาร่วมแสดงในโอกาสสำคัญนี้ด้วยครับ